สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องแนวคิดกลยุทธ์สำคัญสำคัญในการขยายธุรกิจนะครับเราจะอ้างอิงจากบทสนทนาของคุณณัฐวุฒิพึงเจริญพงศ์ซึ่งผมว่ามีมุมมองน่าสนใจเยอะเลยสำหรับคนทำธุรกิจ หรือใครก็ตามที่อยากให้ธุรกิจมันโตแบบก้าวกระโดดนะครับ
ใช่ค่ะ เนื้อหานี่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ แต่เราจะพยายามสกัดเอาแก่นสำคัญจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องวิธีคิดการลงมือทำไปจนถึงเรื่องการวัดผลเลยค่ะ ซึ่งสำคัญมากๆสำหรับการสร้างการเติบโตนะคะ
ครับ เป้าหมายเราก็คือ ดึงเอาหัวใจสำคัญออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าจะสร้างธุรกิจให้โตแบบเห็นได้ชัดเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้าง มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกเลยที่สำคัญมาก คุณณัฐวุฒิเน้นมากๆ คือ เรื่องความฝันของเจ้าของกิจการ
อือหือ ใช่เลยค่ะ
เหมือนว่ากิจการจะโตได้แค่ไหน มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของฝันไว้ใหญ่แค่ไหนเลยนะครับ
อันเนี้ยคือเรื่อง growth mindset เลยค่ะ ความเชื่อว่าเราพัฒนาได้ ศักยภาพเรามันไปได้ไกลกว่านี้ ความฝันที่ใหญ่พอเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป้าหมายลอยๆนะคะ แต่มันเป็นเหมือนแม่เหล็กเลยค่ะ ดึงดูดทั้งคนเก่งๆ ที่อยากมาสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ แล้วก็ดึงดูดนักลงทุนด้วยค่ะ ถ้าวิสัยทัศน์เราเล็กนิดเดียว ใครจะอยากมาร่วมด้วยใช่ไหมคะ
จริงครับ พอฝันใหญ่แล้วก็ต้องลงมือทำซึ่งก็นำไปสู่แนวคิดที่ 2 ที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือ ล้มให้เร็ว ล้มให้บ่อย ฟังดูอาจจะขัดขัดๆนิดหน่อยนะครับ แต่เหมือนว่าการทดลองล้มเหลวเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละ คือกุญแจสำคัญ
ใช่ค่ะ มันคือการบริหารความเสี่ยงดีๆ นี่เองค่ะ แบบว่าแทนที่เราจะโหทุ่มเงินก้อนใหญ่ 10 ล้าน เปิดร้านกาแฟหรูเลย ถ้ามันพลาดขึ้นมานี่คือเจ็บหนักเลยนะคะ ลองเริ่มเล็กๆ ก่อนไหม อย่างที่คุณณัฐวุฒิยกตัวอย่าง รถเข็นกาแฟสักร้านหนึ่งก่อน ถ้าไม่ work ก็เจ็บตัวน้อยกว่าเยอะ แล้วก็ยังมีทุนมีแรงเหลือไปลองผิดลองถูกได้อีกหลายครั้ง จนเจอสูตรที่มันใช่จริง ๆ ค่อยขยายใหญ่
อือหือ ชัดเลยครับ เหมือนกับการลองยิง ad วันละพันอะไรแบบนี้เพื่อดูผลจริง ๆ ก่อน
ใช่ค่ะ ดีกว่าส่งคนไป training แพงๆ แต่ไม่ได้เอามาปรับใช้จริง หรือปรับแล้วไม่ work ก็ไม่รู้ตัว
การให้ license to fail ที่ว่านี่เอง คือให้โอกาสลองผิดลองถูก แต่ต้องอยู่ในงบที่ควบคุมได้ แบบนี้ทีมก็จะเก่งขึ้น มั่นใจขึ้น พอเจอท่าที่ใช่ค่อย scale
ถูกต้องค่ะ แล้วพอลองทำแล้วสิ่งที่ต้องตามมาติดๆเลยนะคะ ขาดไม่ได้คือการวัดผล เหมือนเราลดน้ำหนักนะคะ ก็ต้องชั่งน้ำหนักเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ไม่งั้นไม่รู้ว่าลดจริงไหม
ครับผม
ธุรกิจก็เหมือนกันค่ะ ต้องดูตัวเลขจริง ๆ จังๆ การเติบโตที่วัดผลไม่ได้ มันก็เหมือนเราคิดไปเองค่ะ
น่าคิดมากครับ อย่างตัวอย่างเรื่องเทียบ net profit margin กับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเราทำร้านอาหารลองไปดูซิ After You หรือ iBerry เขามีกำไรสุทธิกันกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ 19-20%อะไรแบบนั้น แล้วของเราล่ะ การมี benchmark หรือว่ามีเกณฑ์เปรียบเทียบเนี่ย มันทำให้เรารู้ตำแหน่งตัวเอง รู้ว่าต้องปรับปรุงตรงไหนค่ะ แล้วไม่ใช่แค่กำไรนะคะ พวกรายงานประจำปีของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย โอ้โห เหมือนเปิดคัมภีร์ให้เราดูเลยค่ะ ทั้งกลยุทธ์จำนวนสาขาค่าใช้จ่ายต่างๆ มีหมดเลย
เอามาเทียบกับของเราได้เลยนะครับ ว่าจุดแข็งจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลเชิงลึกที่มีค่ามากจริง ๆ ค่ะ
ทีนี้พอธุรกิจเริ่มเดินได้ เริ่มมีกำไร การจะขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้นมากๆเนี่ยเจ้าของอาจจะทำเองทุกอย่างไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตรงเนี้ยคือพลังของการไม่ทำเองหรือ delegation เราต้องหาคนเก่งมาช่วยทำในส่วนที่เราอาจจะไม่ถนัด หรือไม่มีเวลา แล้วก็ต้องสร้างระบบให้เขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเลยคือการระดมทุนหรือ funding อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนเกียร์การเติบโตเลยก็ว่าได้
เปลี่ยนเกียร์ยังไงครับ
ก็คือจากที่เราค่อยๆ โตเก็บกำไรไปลงทุนต่อ อาจจะช้าหน่อย พอเรามีเงินทุนก้อนใหญ่เข้ามา สมมติได้มา 200 ล้าน ถึงแม้เราจะต้องแลกหุ้นไปส่วนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเงินก้อนนี้มันทำให้ธุรกิจเราโตจากรายได้100 ล้านกลายเป็นพันล้านได้เร็วกว่าเดิมมากๆ สุดท้ายแล้วมูลค่าหุ้นส่วนที่เรายังถืออยู่เนี่ย อาจจะมากกว่าตอนแรกที่เราถือ 100%แต่โตช้าๆ ก็ได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือใช้ทัศนะพยากรณ์ภายนอกมาเร่ง speed แต่ก็ต้องบริหารจัดการความคาดหวังหรือการตัดสินใจที่ซับซ้อนขึ้นด้วย ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ เรื่องนวัตกรรม หลายคนอาจจะนึกถึงแต่เทคโนโลยีล้ำๆอย่างเดียวเลย
จริง ๆ แล้วนวัตกรรมมันกว้างกว่านั้นเยอะเลยค่ะ อาจจะเป็น business model ใหม่ ๆ ก็ได้นะคะ อย่างสุกี้ตี๋น้อยที่เขาหาจุดลงตัวของบุฟเฟ่ที่ราคาเข้าถึงง่าย แต่ยังทำกำไรได้ดีมากในตลาดที่แบบแข่งกันดุเดือดมาก
อืม
หรืออาจจะเป็นนวัตกรรมด้านแบรนด์ การสร้างเรื่องราว สร้างความแตกต่าง ความผูกพันกับลูกค้า หรือแม้แต่นวัตกรรมด้านช่องทางการขายใหม่ ๆ หรือการสร้างประสบการณ์ลูกค้าดีๆ ที่ทำให้คนประทับใจ ก็ถือเป็นนวัตกรรมได้หมดเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้ว การจะปั้นธุรกิจให้โตแบบก้าวกระโดดนี่ ต้องใช้หลายองค์ประกอบผสมกันเลยนะครับ ทั้ง mindset ที่ต้องกล้าฝันใหญ่ กล้าลองผิดลองถูก เรียนรู้ให้เร็ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องวัดผลตลอดเวลาเพื่อปรับปรุง แล้วก็รู้จักใช้พลังคนอื่น ใช้เงินทุนจากภายนอก แล้วก็ไม่หยุดสร้างนวัตกรรมในมิติต่าง
ใช่เลยค่ะ ครบเลยค่ะ แล้วก็ก่อนจะจบกันไปวันนี้มีคำถามอยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ ลองนึกภาพธุรกิจของเราตอนนี้ดูค่ะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตาม ถ้าเราลองแยกบทบาทเจ้าของ คือคนที่มองภาพรวมมองผลประโยชน์ระยะยาว ออกจากบทบาทผู้บริหารที่ลงมือทำงานประจำวันทำปฏิบัติการต่างๆ เนี่ย แยกสองบทบาทนี้ออกจากกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ การตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ของเรามันจะเปลี่ยนไปไหมคะ การลองสวมหมวกทีละใบแบบนี้บางทีอาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราเห็นแนวทางการวางกลยุทธ์ เพื่อการเติบโตที่แตกต่างออกไปก็ได้นะคะ
เป็นคำถาม
ปิดท้ายที่น่าสนใจมากเลยครับ ต้องลองกลับไปคิดดูจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้นะครับ และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ